ตอนนี้ขอให้ทุกคนนั่งหลังตรงครับ แล้วก็ขอให้คิดตามที่ผมจะนำ กรุณาหลับตานะครับเพื่อที่จะได้ ไม่ให้รบกวน สมาธิของเรา ขอให้ทุกคนคิดว่า มีแสงสว่าง อยู่ข้างหน้าของเรา และนำแสงสว่างนั้นเข้ามาตรงบริเวณหน้าผาก เข้ามาในศีรษะของเรา ให้ศีรษะของเรา เต็มไปด้วยแสงสว่าง แสงสว่างอยู่ที่ไหน ความมืดก็อยู่ไม่ได้ เราจะคิดแต่สิ่งที่ดี ความคิดของเราเต็มไปด้วยความรักความเมตตา นำแสงสว่างลงมาที่หัวใจของเรา และคิดว่าตรงหัวใจ มีดอกบัวเมื่อเจอแสงสว่างดอกบัวก็บานออกมา สวยงาม จิตใจของเราก็เบิกบาน เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยความรักความเมตตา นำแสงสว่าง ลงมาที่แขนของเรา ที่มือของเรา มือทั้งสองข้างเต็มไปด้วยแสงสว่าง เราจะทำแต่ความดี เราจะปฏิบัติหน้าที่ของตน ด้วยความเสียสละ ด้วยความรักด้วยความเมตตา นำแสงสว่างลงมาที่ขาของเรา ที่เท้าของเรา เท้าทั้งสองข้างเต็มไปด้วยแสงสว่าง เราจะเดินก้าวหน้า ด้วยความมั่นใจ ด้วยความกล้าหาญ ไปสู่เป้าหมายชีวิตของเรา นำแสงสว่างกลับขึ้นมาใหม่ ผ่านร่างกายของเรา ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปากของเรา ให้ปาก และลิ้นของเราเต็มไปด้วยแสงสว่าง เราจะพูดแต่สิ่งที่ดี ที่มีประโยชน์ คำพูดของเราเต็มไปด้วยความรักความเมตตา นำแสงสว่างมาที่หูของเรา หูทั้งสองข้างเต็มไปด้วยแสงสว่าง เราจะฟังแต่สิ่งที่ดี ได้ยินแต่ความดี เราฟังทุกคน ด้วยความรักด้วยความเมตตา นำแสงสว่างมาที่ตาของเรา ตาทั้งสองข้าง เต็มไปด้วยแสงสว่าง เรามองแต่สิ่งที่ดี เห็นแต่ความดีในทุกๆคน และในทุกสิ่งทุกอย่าง นำแสงสว่างขึ้นไปอีกจนถึงบริเวณศีรษะของเรา ให้ศีรษะของเราเต็มไปด้วยแสงสว่าง และกระจายแสงสว่างออกไปจากตัวของเรา ให้ครอบคลุมทั่ว และกระจายแสงสว่างออกไป ให้ปกคลุม คุณแม่คุณพ่อของเรา ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา เลี้ยงดูแลพวกเรามา และนำแสงสว่างนั้นไปมอบให้กับครูอาจารย์ของเรา ผู้ที่ได้ให้วิชาความรู้กับเรา กระจายแสงสว่างออกไปอีก ถึงญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมโลกของเราทุกคน สัตว์ทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต ให้โลกของเราเต็มไปด้วยแสงสว่าง เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา เต็มไปด้วยความสงบสุข และกระจายแสงสว่างให้ทั่วจักรวาล ทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยแสงสว่าง เรา อยู่ในแสงสว่าง แสงสว่างอยู่ในตัวเรา เรา คือแสงสว่าง ในตอนนี้ ให้นำแสงสว่างมาบรรจุไว้ในหัวใจของเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไร อยู่ที่ไหน เราจะมีแต่แสงสว่างในดวงใจของเรา ตลอดไป ค่อยๆลืมตาครับ